4:30 เพราะตอนแรกเขาจะมีไปถ่ายรถแข่งใช่ไหมไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันหรอก เพราะเขาจะเอารถไปจอดตรงนู้นที่ถ่ายอะตรง8080นะแต่ปรากฏถ้าตอนนี้ไปยังไงก็ไม่ทัน ตัดทิ้งเลยดีกว่าบอกผู้จัดแล้วว่าถ้าไม่ทันอ่ะเขาเข้าใจใช่ไหม
ไปยกน้ำช่วยหน่อย คุณว่าขอผู้ชายไปยกน้ำ
ไม่เอาไม่อยู่
มึงมาจากบ้านเหรอ มีสองสีเนี่ยดูดิ
กินทุกสี
ถ้าสีชมพูมันจะแบบทั้งกรดไหลย้อนทั้งเรื่องสิ
เนี่ย
สีชมพูดีกว่านะ
อะไรก็ได้ตอนนี้ อ๋อนี่ไง
เป็นกรดไหลย้อน
ว้า ดูตูดนกไป
แล้วก็พี่ยังไงวะ แบบไหนก็พี่ก่อน
เนี่ยเขาถ่ายเบื้องหลังของจริงเห็นไหมเห็นแต่ตูดไม่เห็นหน้า เราจะดูตูดนกกันไปเรื่อยๆนะครับ อะไร
ไม่กินเห็ดแต่โค
ไปถ่ายสามคนพ่อแม่ลูกก่อนไป พ่อแม่ลูกก่อนไป ให้ภาพหนึ่งให้ภาพหนึ่งภาพหนึ่ง แล้วมันเขียวคู่ด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะ <laughs> เหนื่อยใจ โอ้ยบักขำน้อย ครับพ่อแม่ลูกมา ชีด1 2 3พ่อครับคุณพ่อคุณพ่อมองกล้องนิดนึงครับ1 2 3ครับ พ่อครับซ้อมไปก่อน <laughs> พ่อทั้งคู่เลย1 2 3นี่ เดี๋ยวพี่พาผ่านพี่ผู้ชายลูกมองกล้องมองกล้อง แป๊บนึงมองแหวนมองแหวนมองแหวนตุ๊ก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 มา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  มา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  มามาตุ๊ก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 1 2 3 1 2 ตุ๊ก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 1 2 3 1 2 3 1 2 3ตุ๊ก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  อ่ะไปเอาเด็กออก ครับเริ่มคอมเริ่มไปแล้ว พ่อปลายดิพ่อปลายเรียกพ่อ
เดี๋ยวพี่จะนั่ง
ไป
พี่หิว
เอาน้อยใจเปลี่ยนคืนอีกอ่ะ
คุณแม่ครับเพียงครับ
โอ้ย
มันกระโดดมันกระโดด มันกระโดด
เหลืองข้าวไปแล้ว
มันเป็นรองเท้าประจำการเลยเนี่ยแม่
ใช่
ตั้งแต่เริ่มทัวร์เสร็จแล้วคู่นี้
คู่นี้
ตัดรองเท้า
มันตอบเรื่องไม่ได้นะเพราะว่า
ทำไม
มันต้องส่งสั่งแบบจีนแล้วคนนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
แพงไหม
ตีทำไมปากจะเป็นสี
อ๋อนี่ครับกาวิคอนกินเข้าไปเมื่อกี้นี้กดไหลย้อน
อ๋อป้านึกว่าเจ้าหิวข้าวมากปากซีด
ไม่ได้หิวครับมัน <laughs> ความเครียดสะสม
น่าอ้วนเนาะ
เวลาเครียดแล้วความ แม่ถอยหลังนิดนึงแม่ไปอยู่ในไฟ อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวถ่ายต่อเดี๋ยวไม่เสร็จ อ่ะลูกเดียว ครับ
คนจ้างงานผมคนแรก
จริงดิ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ผมคนแรกเลยตั้งแต่
ตั้งแต่
รวยข้าว
เท่าไหร่ตอนนั้น <laughs> เท่าไหร่250
2,000
2,000 <laughs> ดี
เฮ้ยเปิดมาเลยนี่เรา
มา เดี๋ยวก่อนมา1 2 3เดี๋ยวก่อน1 2 3 1 2 3เอา1 2 3 1 2 3 1 2 3ดีดีดีตลอดนะ1 2ดี1 2ดีปิดมานิดนึงนี่ ไหนทำท่าเอาขวดปลาร้าตั้ง ปลาร้าไข่สิงด้วย
มาเขาไม่มีงงมีงบเหรอพี่
เดี๋ยวเราจะให้แกะกินกัน
น่าสงสารมาก
ฮะ มีอะไรอีก1 2 3 1 2 3ตา1 2 3 1 2 3ยิ้มยิ้ม1 2ตาตา1 2 3ไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์เยอะเดี๋ยวเขาจะไปทำไดคันแล้วเอาอีกขวดใหม่มาแปะ เพราะว่าเนี้ยเราจะถ่ายไปทำขวดใหม่กัน1 2 3ครับดีดีดีเป็นตัวนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3แกขอคู่เลย มันจะหมดฐาน
ไปรอตั้งนานแล้วเนี่ยพี่
ใช่ใช่พี่ช้ามากเลยไงแต่ เดี๋ยวขอถ่ายคู่ก่อนแล้วก็ค่อยถ่ายซื้อ ไม่ช้าเลยตี 4กูอยู่กันดูไลฟ์สดอยู่เลยแหละแล้วเสร็จพี่ก็นอนแล้วพี่ก็ตื่น8 โมงเช้ารอ <laughs> ตั้งใจมากหนึ่งสามหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสาม เอาจับไป มาดีมากสามัคคีคือพลังดีชัดหน้าหน่อยดีหนึ่งสองสามดี ดีหนึ่งสาม หนึ่งสาม ดีน่ารักดีดีแป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บแป๊บคอมแม่งค้างละแป๊บนึง โอ้โหแม่งเรียกพวก แม่เจ้านึกว่าหนังผีซอมบี้สักอย่าง
เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้แค่ที่
เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย
วนขึ้นหน้าตายเลย
เดี๋ยวพี่จะลงรูปใหม่ให้มีซิกแพคเรียบร้อยละ ทำให้เรียบร้อยละ อะ ไม่เดี๋ยวทำรูปเวอร์ชันใหม่ <laughs> เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่ อนาถใจแทน มา โอเค ถอยหลัง อะไรอะไรเล็กนิดนึง นิดนึง1 2 3ไม่ต้องหวานขนาดก็ได้ อ่ะถือปลาร้าถือปลาร้าปลาร้าไม่ใช่ศอก เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ <laughs> สาม เอาขวดปลาร้าไปลอยให้น้องก่อน เอาขวดที่ไม่แกะติ๊กเกอร์ ไม่แกะติ๊กเกอร์ทั้งคู่เลย
นะ เตี้ยน้องอีกแล้ว ว่าพี่หมายใครเตี้ยนะ คนเตี้ยน้อยเตี้ยก็เลยไหนดีแต่ไม่รู้ว่า สวัสดีครับ
น้องก็มีอะไร
เด็กไปเด็กไปเด็กไป ตอนเราจะอาบน้ำไม่อาบน้ำเลยสวัสดีจ้าสวัสดีน้อง
น้องมีอะไรนะ
แล้วเสียติดต่ออะไรดูมา
ไปค่ะ
โอ้โดนริมนาฬิกาเรียบร้อย
เรียบร้อย3 1 2 3ดี1 2 3 1 2 3 1 2 3 1นะ1 2 3โอเคอ่ะขอที่ขอขวดปลาร้าออกขอแบบคู่กันอันนี้จะเป็นรูปหน้าปก
กำไรแขนนี่มันไม่เข้านะ
ถอดให้หมดถอดให้หมดถอดให้หมดมา อ่ะขอแบบพูดกันหน่อยอันนี้จะเป็นอยู่ในขวดปลาร้า มันจะประมาณเอาประมาณ จริงๆกันได้กอดคอกันธรรมดานิดหน่อยก็ได้ให้มันอยู่คู่กันนิดนึงพอ โอเค น่ารักจ้า อาบน้ำจะ3 2 1 1 2 3 1 2 3มากล้องดีครับหวานได้หวานยิ้มไว้1 2 3ดีจ้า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  จ้า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเสร็จละไป
ยูริมาพี่
อยู่นี่
ยูริเมื่อวาน
อ๋อยูริอ่ะยูริบ อ่ะ จะเป็นยูริอ่ะมา โอ้โห เอามา3 2 1
รอสักวันยังไม่ได้เลย
นะ1 2 3 1 2 3อันนี้คือเราถ่ายงานใช่ไหม1 2 3ไปลูกไปไปไปไกลๆลูกไปลูกไปยาวไป ไปเปลี่ยนชุดไปชุด2ต่อเลย
อันนี้ไม่ได้เลย
เนี่ยเล่นเฉยๆเดี๋ยวส่งให้
เมื่อกี้อยู่นี่เลยล่ะ
พี่ไม่ได้ดูยูริเมื่อวานนะเนี่ย ยูริเขาดัง
ไม่ดู
มากแล้ววัน
นั่งรอดู ท่าอีอย่างนี้
ยูริครับ
เราก็จะ ให้มัน ตัดมาที่ตอนนี้ 4,500 คน เหนื่อยใจแทน คิดว่าหลุดเหรอ
ไหนพี่ เอาท่ายิงตรง
จ้ะ
ปลาร้ามีที่ชุดเดียวเหรอครับพี่
ชุดเดียวครับ
โอ้ยอดเลย
ถอยหลังนิดนึงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พร้อมนะครับ3 2 1ครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ ความจริงมัน ไป มาดีจ้า ดีจ้า1 2 3 1 3 1 3 1 3โอเคครับ
แล้วขอดูรูปก่อนนะ
ได้ครับ เอาละ อีกนิดอีกนิด
เดี๋ยวตัดผม
อีกนิดจะได้บีบกรามไปนุกละ ป่องมาแล้วช่วงนี้
อ้วนขึ้นเลย
มาก
โอ้โหเนี่ย
โอ้ดูเลยเอง
นี่ เดาดีนะ มีการ
แม่ ผมลงแบน ใช่ แป๊บนึง
เอาจบแล้วอย่าเพิ่งไปสิผมแบง
นี่แก้ผม แบนก็ไม่ได้ตอนนี้เอาผมแบนแล้วครับ ใจเย็นครับเย็นได้เย็นครับ
ไม่เห็นไงพี่ อ้วน
อ่ะ เอาอะไรต่อจะเป็นยูริต่อเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยน
เราแก้ผมใช่ไหม
แก้ผมก่อน
แบนบอกแล้ว อ่ะ ว่างครับเอาหลานมาถ่ายครับ หนึ่งสามเออ รอได้รอรอได้รอ หนึ่งสอง หนึ่งสามเมื่อวานเป็นแนนโนเอาเวลาไหนไปบากหัววะเนี่ยฮะ <laughs> เมื่อวานเป็นแนนโนไม่ใช่เหรอแล้วไปบากรอเลย อ๋อเมื่อวานอ๋อเจปเปอร์เป็นแนนโนเหรอ อ๋อแนนโนยูริครับผม
เมื่อวานเจเปอร์เป็นแนนโน
อ๋อ สิงเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ หนึ่งสามครับ หนึ่งสามครับหนึ่งนะครับหนึ่งสามครับ จับเป็นเคียบ โอ้ปักจูปักจูหนึ่งสองสามจู เอาไม่ใช่ฉี่เนาะลืมตัว เอ๊ะ
เอาไปเมื่อกี้จะหมด
ไม่ ปล่อยไปแบตหมดไม่เป็นไร ตัดจบไปเลย เออช่างมัน เพราะว่า เรามีสองเซตนะ
แต่เขาเน้นอันนี้ไงถ้าไม่ได้ก็คือเขารอตลาดเรา
ตามนั้น
ยังไง
ไม่ ผมนกมันซับใช่ไหมล่ะ โอเคก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะเล่นกันนั้นเองให้
เดี๋ยวแก้ให้เราต้อง
อืม
ยาวแล้วก็เสร็จเลย
ไม่เป็นไรครับ แบตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอเวลาทำงานต่อนะครับตัดแล้วนะครับ